อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ Nong Fishing Channel ครับ วันนี้ไม่ได้ตกครับวันนี้ มาดูเขาตกปลานะครับ ที่บ่อตกมันนะครับ นี่ วันนี้คนเยอะ ปึ๊บ วันนี้มีกิจกรรมให้เล่นอีกแล้วนะครับ ใครได้ปลาตัวที่สิบสามนะครับ รับไปเลยฟรีค่าค่าคันนะครับ ตอนนี้ส่งทีมงานมา <laughs> นี่นะบังนะบังนั่งนี้ นั่งขายบ่อเลยครับ ไม่รีบ จะนั่งชิวๆ ดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อนนะครับ นู่นนะปลากินช่วงกลางๆนู่นนะ ไปเดือดช่วงกลางๆนะ ตอนนี้ขึ้นตัวที่สี่แล้วนะครับ
ของเรายังไม่มี
นี่ไงโอ้โหพูดไปไม่ได้โอ
อุ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
้ ขาดครับเรียบร้อย
หาย อะไร ไม่น่าเลยเริ่มต้นเลย
อาการมันเป็นยังไงครับ
การมันเป็นยังไงบัดนี้
อาการเป็นยังไงครับ
มาเริ่มต้นมาเริ่มต้นข้างๆด้วยนะเริ่มต้นข้างๆ บุญไปนู่นด้วยนั้นน่ะ
โทษนะครับ เอาป้าเอาป้า <laughs> มามาดูแก๊ง สูงวัย <laughs> หลบเกือบหลบเกือบไม่ทัน มาดูแก๊งสูงวัยอ่ะ
แกงสูงวัยก็
เนี่ยออกที่หลังเขาด้วยมันเบ็ดมันพัน
<laughs> มาดูแก๊งสูงวัยกัน
ยังเลยครับสูงจริงๆเลยเนี่ย
<laughs>
อัตราเสี่ยงสูงที่จะแห้วนะ
ไปแล้วนะโจนี่ไงเรียบร้อยนะโจโดนนะโจโดนนะโจโดน
อย่าไป
โจโดนนี่นี่โอ้โหวัดลอยวัดลอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โกรธเมียมาปะเนี่ย
ไม่มีการตัก
สวิงไม่มีอ่ะ
ไม่เอาตักช้า
<laughs> ตักช้านะ <laughs> นี่นี่เอาป้า เอาป้าเรื่อยๆเอานสิทธิ์ก็โดนนสิทธิ์ก็โดนนสิทธิ์โดนแล้ว อือ นี่ อยู่อยู่ข้างหลังต้องทำตัวให้อ่อน คอยหลบขั้นเบ็ด นี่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  นี่ เจเจดู สุดยอด นี่ action คัน
หนักก็ไปพูดกู
เบาได้เบาพ่อใหญ่ โปเจโปเจ โปเจเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เขาตบว่าค่าคันเรายังมัดเบ็ดไม่เสร็จเลย
เรียบร้อย
คันมั่วหมด
โหน่งตกปลาไม่ได้เขาเลยว่ะ
มาถามโปรแม็กก่อน อาการเป็นยังไงโปรแม็ก
วัดไม่วัดขาดวัดหลุดวัดขาดอยู่เนี่ยครับ
อะไรทำไมถึงวัดหลุดวัดขาดล่ะครับ
ไม่ดีวันนี้มาไม่ดี
มาไม่ดีตลอดอะทุกอาทิตย์แต่กูเห็นมาไม่ดีตลอดอะ
มาไม่ดี
เอาป้าเอาป้าจัดหนักเลยสลับกันวัดเลยเอาป้า
ทุกงานอ่ะ
เหมือนแม่งส่งลูกเกิดมันเล่นเหยื่อหน่อย
นี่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  นนงโดนแล้วนนงโดนแล้ว งัดมางัดมาอ้าปลาขวาปลาขวาปลาซ้ายปลาซ้ายปลาซ้าย
เหินเหินสิเหิน
นี่
แม่งติดข้างด้วย
พี่โหน่งอันนี้ไม่ดีว่ะพี่ ของผมเสียบไม่ได้ว่ะ
อะไร
หลุด
อะไรเสียบไม่ได้
ปั้นเหยื่อต้องค่อยๆจับเบาๆต้องหลุด
นี่นี่พ่อใหญ่โชว์พ่อใหญ่โจ พ่อใหญ่โจ พ่อใหญ่โจด้วยอีกแล้ว นี่ไม่ต้องตักครับพ่อใหญ่โจยกลอยเป็นไงยกลอย โจยกลอย
ระดับโลไม่ต้องไปตัก
ออกเทนนะ ออกเทนนะ ออกเทน
เริ่มเงียบแล้ว ตัวเริ่มเงียบตามสูตรแล้วครับ เงียบไปไหนนะ
ยังยังขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ย โยนล้างมือก็ล้างมือเหนียว เสียจังหวะเลยจมไปแล้ว โอ้ย โยนเละเทะเลยนะสิ กระดอนหมดเลย
พี่ ไอ้นี่ไม่ได้ทำไม่นี่ไม่ได้ล้างนะ ที ดับเบิลยู อ่ะ ไขตูดออกไม่ได้
อะไรวะ
ตูดมันไขไม่ได้ไม่แน่น
แน่นใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่เดี๋ยว
ครีมผมไม่มีครีม
ต้องเอาครีมล็อกแบบหมุนออก ครีมมันก็ไม่อยู่รูด โดนเรื่อยๆโดนเรื่อยๆ
สูงวัยสูงวัย
นิ่งเลยผมอะผมเหี่ยวด้วย
ไม่ทันเลยอ่ะ
เออเอาไปเลย
พลาดไปหมดเลย
ยังยังมีคนแห้วอยู่นะ ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยปลาก็กดนะ
ใครแห้วอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ตื่นสนามหรือเปล่าเขาไม่ได้มานานหรือเปล่า
ฮะ
ตื่นสนามหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ปลาเขากดดีนะแต่เขาวัดไม่โดน
นี่ผมระวังนี่ไงผม
นี่ระวังไว้เรื่อยเก้าอี้ใหม่มันไม่ชิน
กลัวโดนนี่มันหลุด มันร่วง ขนาดนั่งเฉยยังร่วงเลยพี่
ต้องลองหมุนดีๆกดให้มันลงดีๆอ่ะให้มันลงล็อกอ่ะ
ต้องไปทำ ตู้กี่บาทป่ะตัวเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องเดี๋ยวไปถามราคาให้ก่อน เดี๋ยวไปหาให้
ดูดีป่ะพี่ เครียดแล้วป่ะ
ไม่เอา
ยังหายอยู่
อ๋ออ๋ออ๋ออ้วนโดนอ้วนโดนแล้วอ้วนโดนแล้ว อ้วนโดนแล้ว อืม โอ้แก๊งสูงวัยนี่เอาเรื่อง โดนโดน เรื่อยๆเรื่อยๆ
ตรงนี้ป่ะ เอาหลังตู้ป่ะ รั่วเลย ก็วัดแรงวัดแรงอะขาดเลย สายไม่ดี
ไปปืนปลากินอยู่ตรงพวกพวกแถวปืน ได้เลยไม่กดเลยเนี่ยไม่กดอะไร เออ โอ้โห เกมยังไม่จบ เกมบอกว่าปลาไม่กดโอ้โห ไอ้เหี้ยแต่เขาตั้งได้ปลา
มาแล้วน้าหนงโดนอีกแล้วน้าหนงโดนอีกแล้ว นี่
เอ้ยแต่ของพี่พี่คิดดูไม่เกียง
แล้วเข้าปาก
เก็บสายมาไม่ติด
กินเต็มปาก
สี่รอบอ่ะตัวนึงมันวัดตุ๊กตาเลยเออไม่
อืมนี่ใส่ปลาใส่ปลา ไซโล ไซโล นู่น ท้ายบ่อยังเงียบ
คนไหวก็ว่าแล้วเจวัด
ท้ายบ่อยังเงียบ เดี๋ยวมาชมปลาโปรแม็กซ์สักตัวดิ
อันนี้แหละ
โอ้ โอ้นกอ้วนโดนอีกแล้ว นกอ้วนโดนอีกแล้ว
เฮียอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวท้ายท้ายบ่อเขาจะขอซื้อปลา มีใครจะขายบอกนะ
เท่าไหร่
ฮะ
สามตัวสองร้อยเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขา ปลามันมันไซส์แปดขีดไซส์โลเนาะ ก็ไม่รู้ขายเขายังไง
อืม
งั้นก็ตัวสี่สิบไป ท่าเตรียมนั้นตัดสิทธิ์ท่าเตรียมแล้ว ตัดสิทธิ์ท่าเตรียมแล้ว นี่นี่ รอรอรอจังหวะรอจังหวะนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่พลาด กุ้งซิ่งเต็มปาก เรียบร้อย ดูปลาสิ ดูปลาไซส์ใหญ่เลย วันนี้ไม่ได้ตกมาดูก็ ดูก็พอแล้วนะ
ไม่ตกเลยอันนี้
ไม่ตกเดี๋ยวจะไปธุระแล้วโอ้โหหนาอ้วนก็วัดวัดไม่หยุดเลย
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ
เออใช้สวยครับใช้สวย อ่าหนาอ้วนของหนาอ้วน นี่ โอ้มันเดือดดีจริงๆเลยป้าเนี่ย เอาเอาเอาปิดแก๊สได้แล้วปิดแก๊สได้แล้ว อู้พ่อใหญ่โจหลุด ปึ๊กมาเลยได้ตะเก็ด
วันนี้พร้อมเจ็บทำงานนะครับ วันนี้พร้อมเจ็บทำงาน
อะไรนะพร้อมเจ็บทำงาน
พร้อมเจ็บทำงานวันนี้
มันเป็นยังไงพร้อมเจ็บ
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วพร้อมกลับ
<laughs> นี่
อาทิตย์นี้พร้อมเจ็บทำงาน
โอเค แค่นี้ก่อน